สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม Poop Killer นะครับผมก็เป็นเกมที่ สี่ ใน เกมของ Trash Horror Collection นะครับผมโดยเรื่องย่อเนี่ยบอกว่าเป็นแนวสยองขวัญ comedy นะ ก็ เอ่อเขาบอกว่ามันสั้นแล้วก็เป็นเกมง่ายๆนะ โอเคครับ ไปลองดูเลยแล้วกันเกี่ยวกับอะไรนะ เป็น ฆาตกรห้องส้วมงี้เหรอ มาแล้วครับ คือ เราน่าจะเป็นอยู่ในร้านเช่าวิดีโอนะ มีหนังสยองขวัญอ่า เอาเอาหนังไปไหนเนี่ย อ่านก่อน จอห์น นี่งานของคุณนะ ทำตามลำดับล่ะ เอ่อ ก็คือเอา หนังสยองขวัญเนี่ยไปวางไว้บนเชลฟ์นะครับ แล้วก็ถูพื้นนะ แล้วก็ เอาถังเอาขยะจากชั้นใต้ดินมาทิ้ง แล้วก็ไปลบพวกแบบ ร่องรอย ขีดเขียนตามกำแพงข้างนอกนะครับ โอเคได้ เราถือหนังมาแล้วนะ หนังชื่อว่า Cloud Killer นะครับ เฮ้ย อ้าว อะไรวะ อ๋อ อันนี้คือข้างนอกนะ นี่คือข้างนอกนะครับ โอเค เราเข้าในในร้านก่อนครับ เอาหนังไปวางที่ชั้นนะ อันนี้เป็นหนังแนวผจญภัยนะ แอคชั่น พุทมูวี่อ่า หนังสยองขวัญอยู่นี่ครับ โอเค มีกี่เรื่อง มีสี่เรื่องนะ หนังสยองขวัญ ปึ๊บ Endless Day นะ ก็คือรายชื่อหนังก็น่าจะเป็นเกมของค่ายนี้นะครับ ที่เคยทำมานะ โอเค วางหมดแล้วนะ โอเค อันดับต่อไปคืออะไรนะ เราต้องถูพื้น โอเคครับ ได้เลย ถูพื้น ไม่ม็อบ อันนี้เปล่า ไม่ใช่หรอ ใช่นะ ถ้าไม่ใช่แล้วอันเนี้ย เอ่อ เฮ้ย มีคนมาครับ คนมา ระดับต้นแล้ว อุ้ย สวัสดีครับ ปัญหาคือ อุ้ย มีหนังผู้ใหญ่ด้วยนะ ผมเอาไม้ม็อบจากไหนวะ ชั้นล่างเหรอ เออเขาจะคุยกับเราหรือเปล่าไม่เป็นไรครับผมไปเอาไม้ม็อบก่อนนะ มีหรือเปล่าไม้บ๊อบ มีส้วม นี่ขยะนะ ผมต้องหาไม้ม็อบก่อน ไหนละ หรือผมต้องรอเขาทำอะไรสักอย่างคือผมคิดว่าไอ้เอ้ยอันนี้ปิดได้นะ ผมคิดว่า ผมคิดว่าอันนี้แหละ ที่ผมต้องใช้ แต่ทำไมเขาไปไหนแล้วเนี่ย ทำไมครับ เขาเดินช้ามากนะ เฮ้ยมันรอยมันเยอะกว่าเดิมเนี่ยมีสี่รอยนะ ต้องการอะไรครับ สวัสดียามค่ำคืนพ่อหนุ่ม อยากจะขอเช่าเทปนี้หน่อยเนี่ย สวัสดีครับทั้งหมดมันสามดอลลาร์ครับ เอาล่ะเก็บเงินทอนไว้เลยเดี๋ยวเจอกันนะ ไม่ต้องเดี๋ยวเจอกันด้วย เขาเก็บเงินนะ โอเคเก็บเข้าตู้นะครับ ชิง ผมอยากถูพื้นอะเฮ้ยนี่ไงได้ละ ต้องรอไอ้นั่นมาเช่าหนังก่อนครับ ปึ๊บโอเครอยที่หนึ่งนะรอยที่สอง รอยที่สามโอเคครับ รอยที่สี่ เข้าไปแล้วครับ เฮ้ย อูถอยรถอย่างเซียน เนี่ยนะโอเค หมดครับ เสร็จปุ๊บใช่ไหม แล้วก็เอาขยะจากชั้นล่างนะมาทิ้งโอเคครับขยะชั้นล่างนะ ที่เราเห็นอยู่นะครับอันนี้แน่ๆไม่ใช่นี่หรอ เสียงอะไรตรงเนี้ย ตรงนี้ไม่มีเสียงเลยด้วยครับ กลับแล้ว เนี่ย เฮ้ยอ๋อมันมีคนมาอีกคนนะ โพลิเซ่คุณตำรวจอีกแล้ว ตำรวจมาดูหนังผู้ใหญ่อย่างนั้นเหรอ ผมว่าต้องรอต้องรอคุณตำรวจเขา คุยกับเราก่อนครับมันถึงจะเกิดอีเวนต์ให้เราไปหยิบถุงขยะได้นะ ตอนนี้เขามาดูหนังหมวดอะไรเนี่ย หนังแอคชั่นนะเออผมว่าเมื่อกี้เขาดูผิดครับตัว เอ เหมือนกันนะ เราไปดูฝั่งฝั่งนี้ต่อนะ adventure นะ ขาแว่นเขายาวมากนะครับ ยาวแบบ ทะลุหูมาเลยอ่ะแบบ แบบ อยากเช่าเทปนี้หน่อยอ่ะทั้งหมดมันเท่าไหร่ คนนี้ชื่อเซบาสเตียนนะ หมดห้าดอลลาร์ครับ อ่านี่เงินใจมาก เออเขาเช่าเรื่อง Endless Day นะ Endless Day เหมือนจะมีคนชื่อเซบาสเตียนอยู่หรือเปล่าที่ตายคนแรกเลย ใช่ไหมหายตัวไปคนแรกโอเคครับเข้าไปละ ผมจะได้ไปเอาขยะมาทิ้งนะ เออ นี่ไงขยะ ทิ้งที่ไหนล่ะเนี่ยทีนี้ ตรงนี้หรือเปล่า โอเคครับ ไปเลยพี่ เอาขยะก่อน เฮ้ย มันมีกี่ถุงวะเนี่ย อันนี้นะ น่าจะรอยขีดเขียนที่เราต้องมาลบนะครับ ผมลงมาแล้วผมเสียวซ้ายทุกทีเลยนะเลย นี้เสร็จแล้วเลยถุงนึงครับ ไป ถุงสุดท้ายนะ ถุงสุดท้ายแล้วก็หาสักอย่างไปลบ นี่นะครับ ผมมาโดนแน่ แบบ แบบช้าๆ แบบช้าๆครับ มีคนดักอะไรอยู่ปะวะ นี่ถุงสุดท้ายแล้วนะ โอเค หมดนะ หมดแล้วครับ หมดทุกถุง ดูลำดับต่อไปกันครับ โอเค ลำดับต่อไปก็คือไป ลบ ภาพวาดข้างบนนะ ต้องเอาอันนี้ไปลบแน่ๆผ้านะครับ ผมคิดว่าใช่นะ แต่เหมือนมีเสียงรถมาจอด อ่า ผมต้องรอคุณคนนี้ก่อนนะ โอเคครับ เชิญครับ เชิญครับ เราอยู่ที่ร้าน วี เอช เอส Video นะ ย่อมาจากอะไรผมไม่มั่นใจนะ วี เอช เอส เนี่ย รู้แต่มันเป็นประมาณร้านเช่าวิดีโอนะครับ เขาเดินช้ามากนะ ช้าแบบช้ามาก เอ้า ไม่เช่าหนังเขาเดินมาหาผมเลยครับ อะไรอ่ะ เออ โทษทีนะ ฉันต้องใช้ห้องน้ำอยู่นี้อ่ะ โอ้โห คุณมาโก้นะ ปวดไม่ไหว ได้เลยครับ ตามสบาย ใจมาก ผมขอเข้าชั้นตรงนี้เลยนะ อุ๊ย เขาตดด้วย แบบมันไม่ไหวแล้วใช่ไหม ผมมาแอบดูเลยครับเนี่ย โอ้ เอ้ย โอ้ อื้อหือ เสียง จัดเต็มนะ จัดเต็ม เราบอกให้เขาตามสบาย เขาก็จัดเต็มเลยนะครับ โอ้โห โอ้โห อือหือ อ๋อแย่แล้วไอ้อ้วนนี่มันกำลังจะทำลายการเข้าห้องน้ำของฉัน อะไรวะไอ้อ้วนไหน กูเหรอโอเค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 เชิญตามสบายครับ อือหือ อือหือ ผมไปยืนดักฟังเขาทำไมเนี่ย แต่มันชื่อเรื่องว่า Poop Killer นะไอคนนี้มันมา poop พอดีนะครับเนี่ย หรือคุณนั่นแหละเป็นฆาตกรทำไมเสียงมันเหมือนเสร็จแล้วอ่ะ โอ้โห ผมดูสภาพแป๊บนึงนะ โอ้โหเน่านะครับ ใจมากเพื่อนนายช่วยชีวิตฉันไว้ โอ้โหมึงแบบ ไม่ขัดห้องน้ำให้กูหน่อยเลย ยังหวีเต็มเลย โอ้โห shit โอ้ shit โอ้ ไอ้หานี่ทำส้วมตันโอเค มึงทำส้วมตัน แล้วผมต้องทำไงเนี่ยไม่เป็นไรครับ ไปเช็ดกระจกก่อนเอ้ยเช็ดฝานะ ปึ๊บ ดูก่อนนะว่ามีกี่ลาย มีเดียวน่าจะมีมากกว่าหนึ่งนะเพราะถ้า ปกติถ้าแบบเราลบเสร็จแล้วมันจะไอ้นี่ครับ ถังมันจะหายไปนะอันนี้ปะเนี่ยอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้นี่นี่ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยยังไม่หายนะมีฝั่งแปลว่ามีฝั่งนี้ครับ อ่านี่หมดหมด ครบครับ แล้วรออีเวนต์ถัดไปนะอันนี้มี ตู้มาม่านะใครมาครับเนี่ย ไอ้ส้วมที่ตันผมต้องทำยังไงเนี่ยนะ โอ้โห มันทำส้วมตันนะ เราต้องลงไปเข้าห้องข้างล่างอะดิใช่ไหม ดูก่อนครับ คุณ ดูหน้าร้านปิดไม่ได้นะ วันนี้ขาแว่นเขายาวอีกแล้ว เลื่อนไปดูแบบ เอ่อหนังสืบสวนนะ ปล่อยเขาเลือกหนังไปก่อนครับ อืมแล้วแมงวันมันแบบ หึงนะมันหึงนะไอคนทำส้มตันเนี่ย เออ ผมอยากจะเช่าเทปนี้หน่อยนะ ทำไมไม่มีกลิ่นอะไรแย่ขนาดนี้เนี่ย ทั้งหมดห้าดอลลาร์ครับ โทษทีนะ พอดีเมื่อกี้มีลูกค้ามาใช้ห้องน้ำอ่ะ แล้วเขาทำส้วมตัน ลูกค้ากันเหรอ โอ้ เอาล่ะ นี่เงินนะ ไว้ไปคืนที่ดี โอ้โห เหม็นหึ่งนะ เนี่ยมันเหม็นหึ่งนะ ผมต้องทำอะไรสักอย่างกับมันหรือเปล่า ทำส้วมผมตันนะครับเนี่ย แต่ตอนนี้คือผมทำ quest เสร็จหมดแล้วนะ อ่า หมดละ คือเขาอาจจะเป็นเจ้านายผมนะ เขาบอกว่าให้ทำนู่นทำนี่นะครับ ทำเสร็จแล้ว ต้องรอเขาไปก่อนครับ บ๊ายบาย คุณชื่ออะไรเนี่ย เอามาที่ถนนไม่ได้นะ อุ๊ย มีคันใหม่มานะ คันเก่าออกไปปุ๊บ คันใหม่มาทันทีเลยนะครับ เฮ้ย นี่คุณเซบาสเตียนหรือเปล่า เอาหนังมาคืนหรือเปล่าครับเนี่ย ระบบเอียงตัวยังเหมือนเดิมนะ เอียงไปเอียงมาได้นะครับ ก็ได้นะ แต่กระโดดไม่ได้นะ โอ้พระเจ้า นี่มันกลิ่นอะไรกันเนี่ย สวัสดีครับ พอดี เมื่อกี้มีลูกค้ามาใช้ห้องน้ำน่ะ แล้วเขาทำส้วมตัน ระวังหน่อยล่ะ ไอ้กลิ่นเนี่ยมันอาจจะไปดึงดูดเจ้าตัว เอ่อ Poop Killer นะ Poop Killer เหรอ ผมไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับเขาเลยอ่ะ ก็ฉันเห็นจากในหนังสือพิมพ์เมื่อคืนนะนะ เขาจะตามหาผู้คนที่ไม่ยอมกดชักโครกอ่ะ แล้วก็เขาดูเป็นบ้านะ แบบมีปัญหาทางจิตอ่ะ มันบ้าไปแล้ว พรุ่งนี้ผมจะหาช่างมาทำให้ส้วมหายตัน ก็ระวังตัวด้วยล่ะไอ้หนู นี่เงินนะ เก็บตังค์ทอนไว้ได้เลย ขอบคุณมากครับท่าน Poop Killer อย่างนั้นเหรอ แต่มันมาตามกลิ่นคนที่ทำส้วมตัน อย่างนี้นี่เอง แล้วผมจะต้องทำยังไงกับกับไอ้ส้วมนี้เนี่ย แล้วคนโทรเรียกช่างไหม แบบเฮ้ยส้วมตัน แอบได้นะตรงนี้ตรงนี้แอบได้ ไปแล้วครับอีกคันหนึ่ง คือตอนนี้ทางออกจากร้านมีประตูหน้ากับประตูหลังนะมีแค่สองทาง ถ้าลงไปใต้ดินก็คือตันนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะให้เราวิ่งหนีหรือเปล่า เราต้อง ทำอะไรไหมอ่ะ คือตอนนี้งานที่เราต้องทำก็หมดแล้วนะแล้วก็ไม่มีรถคันใหม่เข้ามานะครับ เราน่าจะเหลือแต่ เผชิญหน้ากับ Poop Killer นะ เข้าข้างหลังครับเข้าข้างหลังเปิดประตูเข้าข้างหลัง ดูซิ มีอะไรให้เราทำอีกไหม มีใครอยู่นะข้างใน โอ้เลอะเทอะมากครับ เฮ้ย แกไม่กดชักโครกจอน ฉันเอาของขวัญมาให้แก ไม่ไม่ใช่ฉันนะมันเป็นลูกค้าที่ไม่กดส้วมน่ะอะไรเนี่ย อะไร สโลโมชั่นขี้เหรอ ขี้หรือแตงกวาหรือสากหรืออะไร แต่ดูทรงแล้วน่าจะขี้ครับโอ้โหแล้วมากับพายุแมงวันนะแมงวันแมงวีเนี่ยโอ้โห โอ้โหกูหลบหลบเหอะหลบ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  หลบโอ้เต็มหน้าเลยครับ อะไรวะเนี่ยโอ้ชิต ไอหานั่นมันโยนขี้ใส่หน้าฉัน แล้วมันก็ออกไปครับ โอ้โห โอ้โห ล้างหน้าล้างตรงนี้ไม่ได้แล้วขี้อยู่นี่นะ ขี้มันอยู่นี่นะอย่าเพิ่งมาครับลูกค้าขอล้างหน้าแป๊บนึง ขี้เลอะหน้านะ โอ้โห ล้างกูล้างตรงไหนไม่ได้เลยนะ จะทำงานอย่างนี้จริงๆเหรอจอนหึจอน เราชื่อจอนนี่ใช่ไหมเมื่อกี้มันเรียกจอนว่าจอนนะ เฮ้ยโอ้โหทำไมหน้าหน้าแบบ ชมพูชมพู คุณหรือเปล่าที่เป็นคนปาขี้ใส่หน้าผมเนี่ยฮะคุณหรือเปล่า ล้างในตู้นี้ได้ไหมเนี่ยฮะฮะ เอียงเข้าไปเอียง เข้าตู้ไปเลย เอียงเอียงอืมฝั่งนี้ด้วยอืออืออือ โอเค ไม่น่าครับแปลกๆครับ เข้ามาละ ต้องทักเรื่องขี้บนหน้าผมแน่ๆ ไม่ใช่บนหน้านะ มันอยู่ใต้พื้นผมเลยเนี่ย นั่นมันขี้บนหน้าคุณงั้นเหรอ ฮ่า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 อีมิเชลมึง กูจะปาใส่หน้ามึงบ้าง ทั้งหมดมันห้าดอลลาร์ครับ แหมม โอ้ ได้เลย เอานี่ไป มาหัวเราะกูอีกนะ เออ ผมว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างกับขี้บนหน้าครับ คือส้วมมันตันแต่ว่าน้ำมันก็ต้องไหลปะวะ ฮะ มันก็ควรจะต้องล้างได้ไหม ทำไมล้างไม่ได้ เฮ้ย ทำไม เดี๋ยวขี้ป้ายรถมึง เดี๋ยวขี้บนหน้ากูป้ายรถมึง เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวหูไว้ทั่ว อืม แซวกู เนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ มันมาปาขี้ใส่เราแล้วมันก็ออกไปเลยครับ เราต้องทำอะไรหรือเปล่า ผมต้องเดินดูรอบๆนะ ว่าเกมค่ายนี้มันเป็นแบบ ต้องทำอะไรสักอย่างมันถึงจะเกิดอีเวนต์ถัดไปนะ ผมต้องเดินไปอยู่ในจุดจุดหนึ่งที่เกมมันอยากให้ผมเดินไป เหมือนจะมีเสียงมาจากใต้ดิน เสียงอะไรอ่ะ อุ๊ย เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไร อะไรอ่ะ เสียงมันดับไปแล้วครับ อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห พระเจ้า มีขี้อยู่ทุกที่เลย โอ้ พระเจ้า นอกจากหน้ากูแล้วมึงยังเอาขี้มาป้ายร้านกูอีก โอ้โห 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 ขี้เต็มไปหมดเลยครับ โอ้โห มันวางไว้บนแคชเชียร์ด้วยนะ ต้องทำไงเนี่ย ฮะ ต้องทำยังไง ทำยังไงกับเรื่องนี้ เฮ้ย มีส้วมอยู่ตรงนี้ เอ้า เฮ้ย เฮ้ย มีเรื่องว่าจะวิ่งหนี หรือร้องขอชีวิต ผม ผม ร้องขอชีวิต ขอร้อง อย่าฆ่าฉันเลย โอ้ มันยิงผมนะ อะไรวะเนี่ย มันยิงผม โอ้โห จบอย่างนี้เลยเหรอ ฮะ พระเจ้า แป๊บนึง ผมรีไทร์ได้ไหม มันจบอย่างนี้จริงดิ เมนู โอเค เมเมนูนะครับ continue นะ ผมไม่รู้ว่า save มันอยู่ตรงไหนนะ ถ้าผมจะกดเลือกวิ่งหนีอะ ผมจะลองเลือกวิ่งหนีดู โอ้โห มัน นี่ไง มาละ มา ตึง ตึง วิ่ง กูจะวิ่ง วิ่ง เออ วิ่งครับ เราหนีนะ เราจะหนี ไปเลยจอน โอ้โห หน้าแม่งเลอะขี้ สภาพแม่งทุเรศมาก แล้วคนที่ทำส้วมตันไม่ใช่กูด้วยนะ เป็น ไม่ใช่ลูกค้ากูด้วยซ้ำเนี่ย จอน อ้าว เพลงมัน มันปาแน่ครับ มัน มันปามาแล้วอีกแล้วนะ slow motion นะ ขี้มึงอีกแล้ว โอ้โห มันขี้สวยเป็นเม็ดข้าวเลยนะ โอ้ ขี้ปักหลังตายนะครับ คือไม่รู้ฉากจบไหนมัน มันดีอยู่กันนะ อืม ก็เป็นเกมสยองขวัญนะครับ ที่ตัวเอกบังคับตายนะ ด้วยขี้นะครับ อันนึงก็คือเป็นขี้แบบกระสุนนะ อีกอันนึงคือขี้แบบเป็นดุ้นนะ ปักหลังตายนะครับ ก็จบแล้วครับสำหรับเกม Poop Killer นะฮะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่เกมหน้า ไม่รู้เป็นเกมอะไรนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ